เหรียญหนึ่งบาท พระชนมายุครบสามรอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า หายากน่าสะสม มีราคา สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วเกี่ยวกับเหรียญสะสม ห่างหายไปสองวันไม่ได้ลงคลิปนะคะ เนื่องจากว่าพี่จอยติดภารกิจไปเดินทางขึ้นเหนือนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้ว เรามาดูเหรียญสะสมที่น่าสะสมมากๆนะคะ เป็นเหรียญที่ อ่า หลายๆคนถามหานะคะ ก็คือเหรียญหนึ่งบาทพระชนมายุครบสามรอบของรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ ครบรอบนะคะ ห้าธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหก นะคะ นานมามากๆเลยนะคะ ตอนนั้นตอนเหรียญนี้ผลิตออกมาพี่จอยอายุเพิ่งจะสามขวบนะคะ จำนวนการผลิตของเหรียญนี้อยู่ที่ สามหมื่นเหรียญนะคะ อ๋อขออภัยนะคะ สามแสนเหรียญถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ผลิตออกมา สามแสนเหรียญนะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญแบบนี้ถ้าหากเพื่อนๆ อ่า อยากเก็บสะสมนะคะ หามาสะสมได้เลยนะคะ เหรียญที่พี่จอยถืออยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะคะ เป็นเหรียญที่ยังมีความสวยงามชัดเจน แล้วก็อย่างหนึ่งหายากนะคะ สำหรับเหรียญพระชนมายุครบ เป็นเหรียญที่ระลึกพระชนมายุครบสามรอบนะคะ เพื่อนๆจ๋า ตอนนั้นพระองค์ท่านก็น่าจะ อ่า อายุ มีพระชนมายุน่าจะ ประมาณสามสิบ นะคะ เหรียญนี้ผลิตออกมาสามแสนเหรียญน่าสะสมนะคะ เพราะว่ารายละเอียด ก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้พี่จอยก็มาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าถ้าเราชอบสะสมก็ต้อง หามาสะสมให้ได้นะคะ สำหรับเหรียญนี้ พี่จอยช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อนะคะ เพื่อนๆจ๋าหลายคนถามมาแล้วก็ดูคลิปไม่จบก็จะเม้นออกมาว่าถามพี่จอยตลอดเลยนะคะ ว่ารับซื้อเหรียญไหม เหรียญนี้มีราคาไหมอะไรนี้ พี่จอยตอบได้ก็จะตอบแต่ว่าบางอย่างพี่จอยไม่ได้รับซื้อจริงๆนะคะ ก็จะรับซื้อเป็นบางอย่างที่พี่จอยต้องการ เพราะว่าพี่จอยก็เป็น คนที่ชอบสะสมเหมือนกัน ก็จะหาข้อมูลแล้วก็หาอะไรมาสะสมแล้วก็มาบอกเพื่อนๆให้สะสม ว่าเหรียญที่น่าไหนที่น่าสะสมนะคะเพื่อนจ๋าขอบคุณมากมายนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆจ๋า ยังไงถ้าเราชอบสิ่งที่เรา อ่าอยากสะสมก็สะสมกันได้เลยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า